Trapped in the concept, falsely accused was used and misled, bitch, I'm hoping you fucking rest in peace.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับน้องพาวนะคะ มากับเกม Roma X ของค่ายจีลี่นะคะ ทุกคนก็มาดูกันว่าวันนี้จะ work หรือเปล่า มากับทุน 95 บาทนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาถูกต้องแล้วค่ะ วันนี้พาวเพิ่งเปิดช่องครั้งแรกนะคะ ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ ใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาก็ฝากเอ็นดูหนูด้วยนะ เพราะว่าวันนี้ก็ มาเปิดประเดิมเกมนี้ก็คือแบบว่ามันเป็นโรม่าใหม่เนอะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ต้องเข้ามาดูก่อนนะคะ ใครที่อยากเล่นเกมแบบนี้ก็ลิงก์สมัครจะอยู่ข้างล่างคลิปเลยนะคะ ทุกคนก็กดสมัครเข้าไปได้เลย แล้วก็ถ้า add เข้าไปมันจะมีแอดมินคอยตอบอยู่นะคะ ทุกคนรบกวนทุกคนบอกด้วยว่ามาจากช่องของพาวนะคะ จะขอบคุณมากๆเลย ก็มาดูกันตอนนี้ <laughs> เดินทางมาที่ 70 บาทแล้วอ่ะสวยได้ 5 แถวเลยนะคะทุกคน อ๋อ เอ่ย ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่อยู่นะ อ๋อ บัง วันนี้เรามาแบบไวๆนะคะทุกคน มาลุ้นกัน สิงโตมา 3 แต่ไม่ได้นะ เพราะว่ามันอยู่ผิดที่ แน่ เงียบ ไป เพิ่มเบ็ดแล้ว ไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปสิ ไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปสิ ต้องแล้วไหม โล่ต่อ โล่ต่อ องุ่น โอ้ย ไม่ได้ ได้ดาบนะคะ ขอแจกัน ไม่ โอเค ไม่ไปไหน ทุน 95 บาทจะมี เอ้ย สวย สุดปัง องุ่นก็ไม่ได้ วันนี้เรามากับทุน 95 บาทของจริงนะคะ ทุกคนมาลองเชิงดูว่ามันจะ work หรือเปล่านะคะ บางคนที่ว่าเคยว่าได้ยินเกมนี้มันเป็นเกม โรม่าแต่ไม่ใช่ค่ายโจ๊กเกอร์นะคะ ทุกคนคนละค่ายนะ อย่าไปจำสลับนะคะ เดี๋ยวหาว่าเปิดไปแล้วไม่มีอีก มาสิจากกันต่อ4ยา ของุ่นจ้าไม่ได้นะไม่เป็นไร อ่ะพลาด มาค่ะ มาค่ะคือไม่ได้ <laughs> สวยขอดาบ โอ้โหได้เอ้ยได้ ช็อตนี้สวย6บาทสุดท้ายอะทุกคน ไปต่อสิฟรีสปินแล้ว สุดปัง มีใครบ้าระห่ำเท่านี้ปะ ฟรีเกมเกลือ <laughs> เกลือของจริงได้มาเล่นใหม่36บาทนะคะ ไปลุยไปลุยค่ะ สำหรับใครที่อยากเล่นเกมแบบนี้ก็ลิงก์สมัครจะอยู่ข้างล่างคลิปเลยนะคะก็สมัครเข้าไปได้เลยนะทุกคนเว็บที่พาวเล่นนะคะเป็นเว็บตรงนะคะทุกคน มีฝากถอน True Wallet ด้วยนะคะไม่มีขั้นต่ำนะแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะอยากรับโปรหรือเปล่ามันก็แต่ละเว็บเขาก็จะมีโปรของ เป็นโปรเป็นโปรไปแล้วแต่เราจะเลือกรับโปรไหนนะแต่ถ้าแนะนำ เล่นไม่รับโปรดีกว่าเพราะว่าเราจะฝากเท่าไหร่ก็ได้ถอนเท่าไหร่ก็ได้ เอางุ่นไหมโอ้โห พลาด ถ้าให้พูดถึงทุนนะพาวแนะนำว่า เล่นไม่เกิน300บาทดีกว่าค่ะทุกคนแล้วก็แต่ละเกมควรเล่นไม่เกิน15นาทีถ้ามากกว่านั้นต่อให้เหลือเท่าไหร่ก็ยอมไปก่อนก็ถ้ามันไม่ขึ้นหรือมันไม่ได้จริงๆก็พอเถอะเพราะว่าไม่งั้นมันจะ พังเอานะ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เออ เล่นเพลินเลยอะ จะหมดก็ไม่หมด หมดของจริง หมดแล้ว อ้าว อะไรก่อนสวย สิงโตไหม สิงโตมาดิ10บาท big win นะ big win 10บาทงงมาก10บาทก็ big win ได้แล้วเหรอ เอาเน็ตเป็นอะไรก่อนคุณ มันไม่ขึ้นน่ะ สวยจ้า ทุกคนตอนนี้ลุ้นมาก ก็ถ้าหมดนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่า <laughs> มาเล่นให้ดู <laughs> เราไม่ต้องจริงจังอะไรมากมายนะคะทุกคน วันนี้ดวงไม่เข้าพาวก็ได้ สวย เฮ้ยมันยังไปได้ต่อว่ะ จะหมดก็ไม่หมดอ่ะ ดูดิ มาดิ ก็มาดิ เราฆ่าไม่ตาย ฆ่าไม่ตายของจริงนะคะทุกคน งงมาก โอ้โห เมื่อกี้มันน่าจะได้ต่อไหมอ่ะ เออ อ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้ สวย 46 บาท มันมาแล้วค่ะทุกคน บิ๊กวินมาแล้ว บิ๊กวินมันมาแล้วค่ะ ไปต่อจ้า เมื่อกี้คือเกือบ 3 บาทสุดท้าย 6 บาทสุดท้าย 1 บาทสุดท้ายยังมีอ่ะ มันจะไปต่อให้ไหมเนี่ย มาไกลเท่านี้ก็ดีเหลือเกินนะคะ <laughs> ยังไง ห่วย กินยาว เออ องุ่นไหม ดี ล้างครึ่ง เออ เกือบครึ่งกระดาน สุดปัง เอ้า นึกว่าจะได้90นึกว่าจะได้90นะ ไม่มีวี่แววว่ามันจะขึ้นให้เลยอ่ะทุกคน โอเค สวย มันจะไปให้ไหมเนี่ย เออ เฮ้ย เมื่อกี้มองไม่เห็น เอ้ย สุดปังดาบ มันมาแล้วค่ะทุกคน มันมาแล้ว มันกำลังมา เมื่อกี้โฟกัสที่องุ่นคือไม่ได้มองดาบเลยเว้ยว่ามันเป็น เขาเรียกรูปอะไรนะ คางหมูอ่ะ คล้ายๆ โบนัสเข้าที่ 15 บาท จบโบนัสนี้แล้วยังไงต่อเหรอ พอเลิกเล่นนะคะ เพราะว่าลำบากยากเย็นแสนเข็ญมาก อาจจะต่ออีกสักนิดนึงอะไรอย่างนี้ ได้ไหม เออ ได้ มาสิ เฮ้ย รอบนี้สิงโตขาแข็งว่ะ ดาบคู่ ปิ้ง เอ้ย ได้จบ ได้3ไม้ ฟัน3ไม้ได้3ไม้ สุดปังมาก มาดิ เอ้ย หลบอีก หลบอีก นึกว่าจะไม่หลบ เก่ง หลบเก่ง เราได้3ไม้ไปแล้วไง หลบอีก หลบอีกแล้ว ยังดี ยังดี ยังเหลือ3อยู่ โอ้ย เน็ต อ่ะ ต่อไปคงได้โล่แล้วแหละ ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า สุดปังมาก เนี่ย ได้อีกแล้ว ได้ฟันหลายรอบมากค่ะทุกคน งงมาก อ่ะ หลบเก่ง มันจะให้อีกไหมอ่ะ ต้องแล้วไหม อ่ะ ห่วย <laughs> เป็นการฟัง ไอ้ฟัง เป็นการฟันสิงโตที่นานมากที่สุดตั้งแต่เคยเล่นสล็อตโรม่ามา จริงๆกล้าบอกเลย อ่ะ 300 อ่ะ ฟันกลับ รอบนี้เริ่มมีส่วนกลับแล้วนะคะทุกคน แต่โบนัสรอบนี้พาวขออนุญาตจบคลิปไปนะคะ เพราะว่า ก็เล่นมาสักพักแล้ว แล้วคิดว่ามันน่าจะขึ้นยากก็คือถ้าไม่โชคดีโบนัสเข้านี่อาจจะ ไม่ได้ มาขนาดนี้นะคะทุกคน ก็ได้มาโบนัสรอบนี้ได้มา 1,540 บาทนะคะ ก็ ทุน 95 บาท ถ้าถามว่ามาไกลไหมสำหรับพาวแล้วว่าไกลมากนะคะทุกคน ก็ไม่คิดว่ามันจะมาได้ขนาดนี้ แต่ทุน 95 บาทก็เหมือน 100 ป่ะ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะ <laughs> ไกลสำหรับพาวแล้วกัน เอาเป็นว่าไกลสำหรับพาวเนาะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคน ใครที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากติดตามด้วย ใครที่สนใจเล่นเกมก็ลิงก์สมัครจะอยู่ข้างล่างคลิปเลยค่ะ ก็กดสมัครเข้าไปได้เลยเนาะ รบกวนทุกคนบอกแอดมินด้วยว่ามาจากช่องของพาวนะคะ วันนี้พาวก็ขอจบคลิปไปเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ